สวัสดีครับ ผมบิ๊กสแกนเนอร์นะครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบ เทรลเบลเซอร์นะครับ ปี 2013 นะครับ ตัวนี้ ด้วยโปรแกรมตัวนี้ DIAGZONE Pro V2 นะครับ ฝั่งอเมริกานะครับเชฟโรเลต ตกลงครับ ราคาสบายกระเป๋าสำหรับเพื่อนช่างครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เพื่อนช่างหลายๆคนนะครับ ว่าพอเข้าไปแล้วไปเจออะไรบ้างนะครับ ดูค่าสดการค่า test ต่างๆนะครับ ไว้เป็นแนวทางเผื่อช่างจะได้วิธีแก้ไขนะครับ กดแปล นะครับ อันนี้ผมเลือกด้วยตนเอง แล้วก็เชฟโรเลต ปี 2013 ตัวนี้จะให้เลือก รุ่นรถแล้วครับ ของเราเป็นเทเบเซอร์ เทเบเซอร์นี่ครับ ทั้งหมดนะครับ การตรวจสอบอัจฉริยะ ตอนนี้เรายังไม่ได้สตาร์ทรถนะครับ แค่เปิดสวิตช์ on กุญแจ เราเข้าไปดูว่า Special Function ได้ Excursion Test ได้ หรือติดขัดปัญหาตรงไหนก็โทรมาถามได้ครับ ตัวนี้เราดู ECM นะครับ ECM อันนี้เครื่อง 2008 อันนี้เป็น ระบบเกียร์นะครับ ของเรา automatic หรือจะแปลก็ได้ครับ อันนี้แปล ดูExcursion Test นะครับ เข้าไปดูว่า เราไป test อะไรได้บ้างนี่ครับ กดกลับ ต่อไปอันที่2 TCM นะครับ Excursion Test แปล เข้าไป test อะไรได้บ้างอย่างนี้ครับ กดกลับ Special Function อันนี้การ reset แรงดัน แบบปรับเกียร์ อันนี้เป็นการ reset นะครับ ต่อไป เกี่ยวกับเบรกนะครับ Electronic Brake EBCM กดแปล ไม่มีอุปกรณ์ Excursion Test แปล อันนี้ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ABS มอเตอร์ปั๊มเข้าไป test ได้ครับ ครับ ต่อไปลองBCM ครับ Excursion Test อย่าสตาร์ทเครื่องยนต์ อันนี้เขาเน้นตกลง เข้าไปดู ว่าทำอะไรได้บ้างครับ กดแปลกลับย้อน Special Function ดูซิ เรียนรู้เซ็นเซอร์ตำแหน่ง แป้นเบรก ย้อนกลับ ย้อนกลับ นะครับ ตัวนี้ IRSDM Action Test อ๋ออันนี้เกี่ยวกับถุงลมนิรภัยนะครับ ย้อนกลับมี Special Function กำหนดค่าโมดูลใหม่ก็ได้ครับนี่ครับ ตัวนี้ IC อันที่สุดท้าย Execution Test ตัวชี้วัดทั้งหมด กดแปลกลับ ย้อนกลับ Special Function เรียนรู้การกำหนดค่า CAN bus ครับ ใช้งานง่ายครับตัวนี้ อันนี้เอาไว้ผมเผื่อเป็นแนวทางให้ลูกค้าหลายๆคนนะครับ ได้ทำการเข้ามาดูนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ากันมาได้นะครับ อันนี้ Special Function ของผมก็เช่นเคยครับ Learning Reset นะครับต่างๆนะครับ ย้อนกลับ Emo อันนี้เป็น Emo นะครับ ของเรามีมาให้นะครับ โอเคครับ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลได้ครับ ผม Big Scanner ครับ ขอบคุณครับ